พอเดไซฟ้าลงกับผมและชักเกิลจับล็อกไว้เต็มๆครับเสียไปแล้วจานเคียวเรียบร้อย first blood มาครับซาเมล อิสราเอลไล่มา ระเบิดย้ำต่อกระโดดดักหน้าไปนี้ตีเข้าใส่ด้านคิวครับ หวดไปครับผมเซนกิ มาเดไซปิดที่ด้านคิวไปฮะเรียบร้อยบ๊อบถอยได้หรือเปล่าบ๊อบถอยไม่ได้แล้วตายไปฮะ เฟียเลสดูดเน้นๆครับ ไล่ขึ้น บับโลไปดึงก็ไปครับผมฟอร์เทคดึงอัดเข้าไว้ใส่หนักต่อที่คิวครับผมแล้วก็แฟลเปิดมาชักก็ดึงจับล็อกต่อยครับผมแล้วดู damage ย้ำอีกทีใส่แล้วฟิเลสพาสมาฟิลเปิดไปกับฟิเลสสไตล์ครับคิวลิสปีดับเบิลคิวของเดนบ๊อบฮะ ห้าต่อหนึ่งครับผม ด้านล่างนี้ก็ดูเหมือนจะเข้าทางผม อาร์ แปด ครับวาร์ปกลับเลยครับแต่เซนกิเรียบร้อยผมเจอเฟียเลสไทยครับ แล้วบอลเลนิ่งปาดมายิงใส่มาสล็อตปั๊มยิงแล้วต่อมาสล็อตยังไงครับผมโดนบทตายไปพอดีพอดีฮะ มานาเกือบหมดคาร์บอมในคอนดิชั่นนี้วานมีเอ็นยูตียกต่อเรียวเน็กแล้วก็พาสเซอร์ฟิลเปิดไปกลับครับเลเซอร์ฮะ อิงเซลระเบิดมาเยอะไปทีครับผมเอ็นยู โดนก็คิวจัดการมาเรียบร้อยสกอร์เป็นเจ็ดต่อสามครับ บอลเลนิ่งเปิดใส่มาสล็อตครับแหลมๆมาลากคลีผม ไซเลนยัดไปที่บ๊อบแต่ไม่ทันเลยนะฮะ damage มันแรงจัด จะเป็นฟอสซาผมน่าจะหนีจากคอกเวิร์กล็อกฮะ ปาแฟร์ไปฮุกมาอิงเซลระเบิดครับโอ้ได้อับบาดอนนี่หยาบจัด บอกเลยว่าหยาบจัดผมแปลงร่างไปครับตาคนต่างดูดครับ ดูดจวบกันมาฮะ ดูดกันเป็นทอดผม ดูดกันเป็นทอดครับทอดพระป่าเลยหรอฮะโดนติดลด damage ไปอยู่เหมือนกันนะผมเล่นบอฟฟี่ครับแล้วนี่เปิดดูดท่อกู้มาเรเซอร์ผมไล่ไถไปฮะพาซาฟิลดึงเปิดไปกับผมแต่เลเซอร์เป็นคนที่ ได้ damage มาเติมนะส่วนมอฟฟิงนี่เอา damage ครับไปหักลบกันนะนั่นเอง สิบเอ็ดต่อสี่ครับสี่เป็นสองก็เป็นจีทันนะ บุกมาเปิดครับผมส่งเขาเฟสใส่ผ่านเข้าไปฮะ เติมเพนวอร์ดลงส่วนไปอีกทีครับผมจานคิวเรียบร้อยฮะ เห็นว่าฮุกเปิดไปเจอเขารับอยู่นะครับ แต่พลาด มอฟฟิงก็ฟรีแล้วลากครับเรื่อยๆฮะ มาเป็นแมนเตอร์สไตล์ผมสิบหกนาที กลางนี้จะเอาผมแต่มอฟฟิงจะตามเสริมมาทันหรือเปล่าฮะ จอดทัพเวอร์มิเลนครับกลับคืนนะ เอส บี ฮะ อิงเซลมาไล่ครับ ระเบิดไปหนึ่งแล้วก็ดิวเอลสับเน้นๆมาผมล้วงหลังไปกลิมเมอร์หลบครับกลิมโซฮะอีกหนึ่งทีบอลไซฟ้าลงแล้ววูคองออกมาประข้อผมแต่ก็โดนออกจากวูคองไปครับกลัวโดนจับนั่นเองฮะตีเสาตามหรือเปล่าไล่คนดีกว่าผมมอฟฟิงเวฟฟอร์มาโดนเฮกครับ กลางอากาศดึงกันไปดาตัวของซาเมลผมโดนบทแน่นอนครับอย่างงี้ส่วนอับบอดอนผมน่าจะไม่ได้กลับครับผมเจออิสราเอลแล้วก็ครอบดึงไว้เรียบร้อยหวานเซนกิแตกสามครับตอนนี้ เอส บี อี ครับ มาแบบเนียนๆตาผม เอ็ม จี Trust ลิโอแนกเข้ามาฮุกมาในวันนี้ครับ ดูเอลมาย้ำต่อทำ damage ทันไหมมีสเลดอยู่ครับทางด้าน ฝั่ง เดดโพเพชโอ้ลุมทิปให้บ๊อบครับผมนะฮะ ฟิโลสเฟอร์โซนครับทางฝั่งแจ็คกี้ ฮุกมาผมจับล็อกพาวเวอร์คอกไว้ครับแล้วเวฟเอาวิ่งอ่อนลงไปซาเมลครับเรียบร้อย มาจังหวะนี้ครับลีโอแนกโดนหรือเปล่าครับเรียบร้อยมาฮะดูดท่อคู่ไปก็เปียเลต อีกตัวเวฟเยอะไปก็จานคิวรอโซปลายขึงไว้ก่อนฮะโซปลายขึงมาจะไปดีได้ไม่ได้ครับสตอปแต่เปียเลตเกือบตายผมต้องใส่คนตัวเองไว้ก่อนทางด้านของฝั่งอาร์แบนผม เปิดมาครับปูคองก็ครอบกันไว้ครับ จะบาเดไซครับ ใช้ไปแล้วด้วยเวฟฟอร์มออกมาก่อนทีมซื้อเกิดมาครับลีโอแนกฝ่ายด้านเรเซอร์ตายครับ คอกเวิร์ครับเตรียมฮุกหรือเปล่าฮะ กันแฟลดึงมาฮุกมาใส่เต็มครับพาวเวอร์คลอกผมแล้วก็ตีใส่ลีโอแนกลีโอแนกถอยครับผม ตีครับผมตีติดจริงกูมาสลีผมพัดทิ้งเลยผมล้างดีบัฟไปเลยครับ แล้วอีกสิบระเบิดมาทันหรือเปล่าระเบิดทันด้วยผมเรียบร้อยครับลีโอแนกมาแบบคมจัดนะฮะ จานคิวก็มาช่วยทันครับจังหวะเสริมดีครับ เอล จี ทัน อีกสิบระเบิดมาใส่อัปดอนแล้วดูเอลมาย้ำต่อที่ชาแมนชาแมนเรียบร้อยครับ damage สี่สิบครับ มาสรอต ไล่ตามต่อที่เซนกีครับจ่ายตัวของบอลโรไทม์แล้วเวฟครับ เรียบร้อยเหมือนกันครับ mega kill ของเฟียเลส โยนผ่านมาบอลเดไซครับผม เวฟฟอร์มออกไปได้แจ็คกี้ครับเชนซีซีไม่ทันครับผม และเดินเข้าใส่เลยครับผมทางฝั่งเฟียเลสเปิด บี เค บี มาฮะ โอ้โหโดนดู damage แล้วก็ตายครับผมเฟียเลสครับไม่กดไซโคตัวเองฮะ แล้วยังไงต่อผมถอยออกไปได้แจ็คกี้ครับ จังหวะโถมกลับครับผมทางด้าน เอส บี ครับ ฆ่าด้านเฟียเลสไปฮะแล้วจอดด้านล่างย้ำต่อครับอาร์แบท บุกมาเต็มๆผมเอเรียลถอยครับ ดู damage มาก็สไลด์ดีเหมือนกันฮะเลียวแนกครับผมอีกเซลระเบิดผ่านกันไป ด่านนี้ตีเด้งครับผมแล้วก็บอลเทคดึงกันไว้โซปลายต่อ double duel มาเลยฮะอุ้ยต้านไหวหรือเปล่าครับทางด้านของบางนี่ครับได้ damage มาฟรีคู่ใช่ไหมแต่ว่าเปียเลตก็ท่อคู่กันไปครับซื้อเกิดมาครับอับรอนจะเข้ามา buff ทางด้านเอเรียลผมกับเลียวแนกครับ contest กันอยู่โดนเลียวแนกตัดออกจาก fight ไปครับผมส่วนทางด้านของเปียเลตจัดการอาร์แบทไปเรียบร้อยฮะ ไล่ตามผมไซโคเซต ไซโคเซตอัพมาจังหวะนี้ครับผม บอบปิ้งพาสมาฟิลแล้วเวฟฟอร์มตามมาเดบดีไซเปิดผ่านกันไปไม่ทันครับผมไดเนอร์เซนกิฮิวให้เรื่อยๆฮะ ลอเก็ตแฟร์ลงครับอัดโลชานะ เอกเปิดมาจากนี้ครับผมแล้วฮุกตัดหลังกันไปเปิด บี เค บี ครับผมเฟียเลต ชิวกาดดึงย้ำกันไว้ครับผมทางด้านนี้ครับโซปลายถึงพูดมาแฟกแจ็คกี้ผมจัดการด้วยบอมไปแล้วนี่ครับตัวของเอ็นยูครับเรียบร้อยฮะ เปิดมาจังหวะนี้ครับผมใส่คนก็ตัดไว้ยังไงต่อดีผมดูเอลใส่เข้าไปที่ทางฝั่งตัวของฝั่งกับมังกี้คิงมังกี้คิงครับเรียบร้อยครับแจ็คกี้ตัดได้พอดีฮะ double kill คู่เลยครับผมเฟียเลสแล้วก็แจ็คกี้ครับ เข้าตีโลชาต่อทีมไว้ครับ เอส บี เสียหายกันไปผมก็เชนมาสองพันเจ็ดนะฮะ จะมีฝืนซื้อเกิดหรือเปล่าครับ SBE ครับไม่น่าจะฝืนซื้อเกิดครับ รอ contest fight ครั้งต่อไปฮะ ได้ไปเนี่ยลากมาถึง tower tier สามนะ hook มาครับ ใส่เลเซอร์เอาโดนเฮกตันครับผมเรื่องคอกเวิร์ครับ ดานี้อิงสเวลระเบิดมาชักก็ดึงจับล็อกไว้แล้วดูเอลใส่เต็มย้ำต่อช่วยกันลุมตีครับใส่มังกี้คิงมังกี้คิงดูดเลือดไม่ทันผมแล้วก็ตายไปครับไม่มี buyback ด้านตัวของฝั่งเอ็นยูเอ่อเรเซอร์ครับผมเรียบร้อยไปไล่เซนกิเซนกิเจออิงสเวลลานีพาสฟิลเปิดไปครับเอเรียลยังไงต่อบอลลิงมาวอลเทคได้ไว้ใส่เปียเลตครับผมเปียเลตมีชีตปั๊มอยู่ฮะ โอเวอร์วิ่งออนไปแล้วก็ถอยครับบาสล็อต ฝั่ง เอ็ม จี ทรันผมเข้าทางมาตีเดินบาร์แรกดีเดินได้ครับ ยังไงต่อครับแช็คเกอร์ดึงจับล็อกไว้ที่ทางด้านโนของ แอล ซี เมกาคลิปจะได้ผมเวฟตัดแนวหลังครับผมสตอมตายมี buyback อยู่ฮะส่วน แอล ซี ก็ตาย แอล ซี ก็มี buyback ครับ จะเอ็นกาผมแจ็คกี้ผมมีเอจิตอยู่ก็ซื้อเกิดมาสตอมตัดด้านข้างไปเลียวแน็กสไลด์มาโดนเฮกกลางอากาศผมเรียบร้อยครับ double kill ของเดนซาเบล ฮาซานฟิลเข้ากันไว้ครับเอเรียล ดูดเลื่อนมาก่อนแล้วชิบกาครับตัวของฝั่งเปียเลตครับดู damage เลยเหรอฮะ จะใส่คนขึ้นตัดหรือไม่ บี เค บี เปิดดึงกันไว้ครับ บี เค บี เปิดดึงไว้แต่มันยังลิง damage ครับก็ดู damage ไว้อยู่ฮะเวฟฟอร์มมาจากวันนี้ครับผม double side หรือเปล่าแต่ mana ไม่พอครับทางด้านแจ็คกี้แจ็คกี้จะอิงสเวลก็ไม่ถึงครับผมถอยกลับครับ เอส พี อี ดูเอลอัดที่เรื่องชาแมนยิงก่อนเด่นๆครับผมเรียบร้อย damage มาหนึ่งร้อยแปดสิบครับ แอล ซี เอกเปิดมาที่ได้เรดโพเวตครับได้ดู damage มาที่เดียวสไลด์ช่วยกันไปผมแล้วแจ็คกี้ว่าไงครับซาตานิกยืนดูดเลือดใส่มังกี้คิงเวฟฟอร์มก่อนตัดแนวหลังครับผมอันนั้นพีไซปัดผ่านเข้าไปผมได้แบ็คครับตอนนี้ชาแมนยิงต่อที่โรของฝั่งอาร์บดอนครับคอกเวิร์กคุกไปที่อาร์แบทครับผมมังกี้คิงและเอ็กโซซิมครับ เจาะคาบอกไปเลยทีเดียวว่าจีจีคอฮะ เอ็ม จี ชันชนะไป สองศูนย์กับ clean sheet เอด้าเกเก้ผมก็เป็นด้าน เอ็ม จี ทัชชนะไปครับในเกมนี้ สองศูนย์ ครับ เก็บแต้มไปในรอบ group stage ตอนนี้ก็ชนะ สี่ แพ้ ศูนย์ นะครับ เหลือแข่งอีก สาม แมตช์ครับผม เจ้าแห่ง Lower Division ครับ อยู่ไม่ไกล สามสิบหก นาทีจบเกมผมสามสิบห้า kill ครับ เอ็ม จี Trust ฟอร์มเข้มจัดๆเลยครับ จะเป็นหนึ่ง Rising Star ผมที่เราได้ตามเชียร์กันนะ อย่างดุเดือดครับผมในซีซั่นนี้ครับ